สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับผม ต้องบอกว่าวันนี้คนที่รักชนาธิปเรามีนัดกันนะครับ เวลา สิบห้านาฬิกาคาวาซากิฟรอนตาเล่จะเปิดบ้านที่โทโดโรกิสเตเดียมพบกับนาโกย่าแกมปัสครับ ซึ่งหลายท่านยังติดใจไม่หายใช่ไหมครับสำหรับการเลี้ยงลูกนั้นของชนาธิปที่ทั้งสื่อไทยหรือแฟนบอลชาวไทยหรือว่าสื่อญี่ปุ่นเองก็ให้การยอมรับว่าสุดยอดจริงๆลูกนั้นซึ่งสื่อญี่ปุ่นเองก็บอกเลยว่าชนาธิปของเราเนี่ยคือกุญแจสำคัญแห่งชัยชนะ เขาเป็นพลังใหม่ที่มีอยู่ และคืออาวุธขนาดใหญ่ที่เข้าร่วมกับฟุตบอลของคาวาซากิฟรอนตาเล่โดยชนาธิปของเราออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ห้า เกมต่อเนื่อง และมีส่วนช่วยทีมด้วยการเลี้ยงบอลควบคุมบอล และความรวดเร็ว โดยเฉพาะกับเกมกัมบะโอซาก้าที่มีจังหวะการเลี้ยงบอลอย่างรวดเร็ว และหลบผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามแบบฝ่าวงล้อมทำให้เห็นคุณภาพที่พัฒนาขึ้นกับทีม และเป็นกุญแจในการเก็บชัยชนะ และที่สำคัญกับการเลี้ยงลูกที่มีความรวดเร็วขนาดนี้ทำให้แฟนบอลญี่ปุ่นเอาไปเปรียบเทียบกับเมสซี่ ซึ่งเป็นฉายาของเจชนาธิปของเราอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปฟังครับว่าแฟนบอลญี่ปุ่นเขาเปรียบเทียบและเขาพูดถึงเมสซี่ลีโอเนลเมสซี่กับเมสซี่เจของไทยว่าอย่างไรกันบ้าง ต้องบอกว่าฟังแล้วชุ่มชื่นหัวใจมากๆ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับผมด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์ที่ชื่อว่านี่แหละเมสซี่ไทย มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับ คอมเมนต์แรกบอกว่าเมสซี่ที่สามารถเป็นเมสซี่ได้ตลอดเวลานั้นน่าทึ่งมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันตกหลุมรักกับวิธีการใช้ร่างกายของเขา มันช่างนิ่มนวลมาก ใช่เลยครับ ลูกนั้นชนาธิปสุดๆจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นการแสดงถึงการเติบโตของคาวาซากิฟรอนตาเล่ชนาเหมาะสมอย่างต่อเนื่อง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าครั้งหนึ่งเคยได้รับการยกย่องจาก Adidas ว่าเป็นเมสซี่ของแต่ละประเทศ ดังนั้นจึงไม่ผิดที่จะสัมผัสรสชาติเมสซี่จากชนาธิปใช่เลยครับ ชนาธิปของเราสุดๆจริงๆครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอิเนียต้าและเขา ยังมีพรสวรรค์ในการเล่นให้กับทีมยุโรป ผมก็รอโอกาสนั้นจริงๆครับว่าชนาธิปจะไปเล่นยุโรปสักครั้งหนึ่งคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปค่อนข้างดีเพราะไม่รวมอยู่ในโควต้าต่างชาติดีมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหัวเราะได้ผู้ชายระดับความสูงเพียงเล็กน้อยคิดว่ามันจะเป็นประตูในลูกนั้นเพราะเขาเล่นได้ดีเฉียดไปนิดเดียวครับดามยาวคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปตัวเล็กแต่น่าทึ่ง ไม่ว่าเขาจะถูกแรงปะทะที่ร่างกาย อยากให้คุณระวังภาระที่ขาของคุณ และคุณอาจได้รับบาดเจ็บมากมาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สิ่งที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้คือเขาเป็นเมสซี่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันเข้าใจว่าชนาธิปมีศักยภาพที่ดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขาเป็นลูกครึ่งเมสซี่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มองแบบนี้จะรู้ว่าเมสซี่เลี้ยงบอลเร็วขนาดไหน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมเมสซี่ช้ากว่าชนาธิป เมสซี่ตอนที่รุ่งเรืองเขาไม่เร็ว ดูเหมือนว่าคนที่บอกว่าการเลี้ยงบอลของเมสซี่นั้นเร็ว เขาอาจจะไม่เคยเล่นฟุตบอล <laughs> อันนี้ผมไม่รู้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ปกติเนี่ยเมสซี่จะเลี้ยงบอลเร็วนะ ขอข้อมูลพิสูจน์ด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คุณน่าจะเห็นเมสซี่อายุ ยี่สิบ นะ มันเร็วมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเมสซี่ยังเด็กอยู่เลยฉันในตอนนั้นน่ะ แต่มันยากที่จะสัมผัสถึงความเร็วของการเลี้ยงบอลในยุครุ่งเรืองของเขา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คุณเพิ่งเห็นเมสซี่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันคิดว่ามันเกินจริงอยู่ดี แต่จริงๆแล้วมันคือเมสซี่ ชนาธิปของเราสุดยอดจริงๆเลยใช่ไหมครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่ว่าจะดีแค่ไหนกับการแสดงเป็นเมสซี่ เป็นเหตุผลที่เมสซี่น่าทึ่งมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นเรื่องผิดปกติที่คุณสามารถถ่ายทอดความยอดเยี่ยมได้ทันที เพียงแค่เขาบอกว่าคุณเป็นเมสซี่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งฉากที่เคลื่อนตัวไปข้างหน้าในขณะที่มีผู้เล่นรุมล้อม และการผ่านบอลมันมีความรู้สึกของเมสซี่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปเหมาะกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ใช่ที่สุดเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเมสซี่แห่งเมสซี่นั้นยอดเยี่ยมเสมอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเมสซี่จะเล่นเหมือนเมสซี่อย่างตรงไปตรงมา รูปร่างหน้าตาของเขาชวนให้นึกถึงเมสซี่ใช่เลยครับ ยอมรับเลยครับว่าเหมือนจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเมสซี่อยู่ไทยเสมอ แน่นอนครับ ตอนนี้มีเมสซี่เฟรมอีกหนึ่งคนแล้วนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่แหละเมสซี่ไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเมสซี่ทำได้เกินคาด ต่อมาบอกว่า ตอนที่เห็นฉากนั้นตัดสินใจไม่ถูก มีแค่ผมคนเดียวที่ร้องว้าว ผมก็ร้องเหมือนกันนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเมสซี่ตัวจริงอาจทำไม่ได้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคงเป็นความหมายสำหรับนักฟุตบอลที่มีส่วนสูงไม่มาก และร่างกายเป็นสิ่งสำคัญ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปชื่อเล่นเขาคือเจ คนไทยเรียกชนาธิปว่าเมสซี่เจ เพราะเขาเล่นฟุตบอลอย่างเมสซี่ ใช่เลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตัวเล็กจับยากแถมยังเก่งอีกด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเมสซี่ในช่วงเวลาแห่งความเฉียบขาด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอยากเห็นเมสซี่ที่กลายเป็นชนาธิปชั่วคราว ต่อมาเขาบอกว่ามันเป็นสถานการณ์แบบไหนอยากรู้จังเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าว่ากันว่าเป็นเมสซี่ของประเทศไทย ใช่เลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคุณไม่สามารถบอกได้ว่าเขาตัวเล็กแค่ไหนโดยไม่ได้ดูที่สนาม เขาเป็นคนตัวเล็กจริงๆ ฉันอยากให้คุณเห็นมัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่ใกล้เคียงอิเนต้ามากกว่าเมสซี่นะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่ไม่ เบร์นาโดซินวา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขาเป็นคนที่มีคุณภาพสูง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันกำลังดูอยู่ ขณะที่คิดว่าเหมือนทาคาโอะโกนหนวด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชนาธิปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรไปบาร์เซโลนาได้อย่างจุใจ ทีมชาติไทยก็อยากมีเยอะๆเหมือนกันครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามีเมสซี่ก็อยู่ซัปโปโรได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเมสซี่ อิเนียสตา เบร์นาโดซิลวา และอื่นๆ แต่ไม่มีใครใช้เท้าทั้งสองข้างเลยเหรอ ชนาธิปคนเดียวเหรอ อันนี้ค่อนข้างพูดแบบมีโมโหนิดๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันเริ่มสงสัยว่าเขาจะได้รับคัดเลือกหรือไม่ ถ้าเขาอยู่ในญี่ปุ่นและได้รับสัญชาติญี่ปุ่น และกลายเป็นตัวแทนของประเทศญี่ปุ่น อย่าเอาชนาธิปของเราไปเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันอยากให้คุณมาที่มารินอส ฉันต้องการให้มารินอสเป็นสโมสรที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นในรอบสามปี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อืม เขาน่ะช้ากว่าเมสซี่ครึ่งหนึ่งนะ หรือ ศูนย์จุดห้า เท่าประมาณนั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูช้าพอๆกับเมสซี่วัย สามสิบสี่ คนปัจจุบัน แต่เพราะก้าวสั้นนั่นเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเมสซี่เก่งกว่า คอมเมนต์ต่อมาว่าระดับที่สูงกว่าเมสซี่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านอกจากสามประเทศนี้แล้ว ถ้ายุโรปได้เห็นเจชนาธิปจะเกิดไฮไลท์แน่นอน และคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าชนาธิปดูเป็นไปได้ในการไปยุโรป ถ้าคุณมีความแข็งแกร่งทางร่างกายหลังจากนี้ขอให้เป็นจริงด้วยนะครับผม ก็จบไปแล้วครับ คอมเมนต์ที่เกี่ยวกับเจชนาธิปที่พูดถึงเมสซี่แม่พอพูดด้วยแฟนบอลญี่ปุ่นที่เจของเราไปค้าแข้งเนี่ยมันทำให้กระชุ่มกระชวยมากๆเลยนะครับ และทุกท่านครับอย่าลืมนะครับ เตือนอีกหนึ่งครั้งวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาเขาวาสกิฟอนตาเล่จะเปิดบ้านเปิดสนามโทโดโรกิสเตเดียมพบกับนาโกย่าแกมปัสวันนี้เรามาลุ้นแอสซิสต์แรกและลูกแรกของชนาธิปไปพร้อมๆกันนะครับ ฝากส่งกำลังใจให้กับชนาธิปของพวกเราด้วยนะครับ ชนาธิปสู้ๆ พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ไปเตรียมวอร์มเสียงก่อน บ่ายสามต้องเชียร์ชนาธิป ชนาธิปสุโขยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ